จังหวัดมหาสารคามครับมอบเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึก ชุดเครื่องมือทำมาหากิน ให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรม โครงการเพิ่มทักษะแรงงานอิสระ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพครับ บรรยากาศอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านทาตูม ตำบลทาตูม อำเภอเมืองมหาสารคามครับ โดยนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานมอบเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึก ชุดเครื่องมือทำมาหากินครับ ให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรม โครงการเพิ่มทักษะแรงงานอิสระ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพนี่จำนวน ยี่สิบ คนครับพี่ยา
ค่ะ นั่นก็เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพ เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงแรงงาน ที่มุ่งสร้างคุณภาพชีวิต และก็ความเป็นอยู่ของคนไทย ให้มีทักษะมีอาชีพ มีรายได้ สามารถเลี้ยงดูตนเองและก็ครอบครัวได้ และก็ยังเป็นสามารถเข้าถึงระบบสวัสดิการที่เหมาะสม เน้นทักษะทันสมัย คนไทยมีงานทำ โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อพัฒนาทักษะแรงงานนอกระบบ บุคคลทั่วไป ผู้ว่างงาน และก็ผู้มีความประสงค์สิมีอาชีพเป็นของตนเอง สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ครับ